3 วิธีจะหลีกหนีจากคนตอแหล เคยไหมคะ ไปไหนไหนเจอแต่คนตอแหลเอาโล่ ตอแหลไม่เลือกที่ ตอแหลไม่มีที่สิ้นสุด เจอแต่คนนู้นก็ตอแหล หันมาคุยกับคนนี้ก็ยังตอแหล เดินหนีไปอีกที่ อีกวงสนทนาหนึ่งก็ยังอุตส่าห์ไปเจอกับคนตอแหล เอาแน่ๆเธอเอ๋ย โอ้ยจะสามัคคีกันตอแหลขนาดนี้ฉันจะหนีไปอยู่ที่ไหนเนี่ย อะไรกันคะ ที่เราจะต้องมาเจอแต่คนตอแหลน่าเบื่อที่สุดเลยใช่ไหมคะ เคยเป็นแบบนี้ไหม ถ้าคุณเคยเป็น ปัญหาแบบเดียวกัน แม้เพียงสักข้อใดข้อหนึ่งก็แล้วแต่ค่ะ มาดูกันว่าคนตอแหล มาเจอกับเราได้อย่างไร ในการเข้ามาเรียนรู้กับท่านอาจารย์กบนะคะ เราได้มาเรียนรู้จากตัวเอง ได้มาเห็นความคิด ได้มาเห็นจิตใจของตัวเอง กับที่ท่านอาจารย์กบให้องค์ความรู้ในห้องเรียนเปลี่ยนชีวิตโค้ชเต็มใจก็จึงได้รู้ว่าหนึ่งเลยค่ะ เราจะเห็นในสิ่งที่เรามี น่ากลัวไหมคะเฮ้ยเราเห็นเขาตอแหล เอ๊ะ ฉันก็มีเหรอนี่ จริงหรือเปล่าอ่ะกฎข้อที่2ทุกคนคือภาพสะท้อนในจิตใจเรา เราคิด เรารู้สึก ยังไงกับคนคนนั้น เราก็ได้เห็นคนคนนั้นในแบบที่เราคิดเรารู้สึกนั่นเองอุ้ยน่ากลัวอีกแล้วค่ะ3ถ้าเรา ยังไม่เข้าไปแก้ไขนิสัยนี้ เราก็จะเจอคนตอแหลแบบนี้ต่อไป ว้ายตายตายแล้วเราจะทำยังไงให้คนเหล่านี้หายไปจากชีวิตเรา ขอเชิญทุกท่านนะคะ เข้ามาเรียนรู้ปลดล็อก ชีวิตในห้องเรียนเปลี่ยนชีวิต กับท่านอาจารย์กบและทีมครูเปลี่ยนชีวิตนะคะ เรามีห้องเรียนที่พร้อมจะ support ให้คุณ ได้อยู่ในกระบวนการและคุณจะได้รู้ว่าคุณสามารถที่จะออกจากปัญหานี้ได้ค่ะ เมื่อก่อนโค้ชเต็มใจก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะ ที่เบื่อเบื่อและก็เอือมระอากับพฤติกรรมตอแหลของคนอื่น เราไปไหนเราก็โอ้โหรู้สึกไม่ชอบเลยคนคนนี้มันทำไมตอแหลตอแหลเข้าไส้จริงๆ เรารู้สึกแบบนั้นกับเขาเกิดเป็นความทุกข์ร้อนในหัวใจของเราค่ะ พอได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ปลดล็อกในห้องเรียน เดี๋ยวนี้ค่ะ คนตอแหลไม่รู้หายไปที่ไหนแล้วค่ะ หาไม่เจอค่ะ ชีวิตเราก็ดีดีดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ สุขใจที่ไม่ต้องไปเจอกับนางตอแหลอีกต่อไปแล้วค่ะ ท่านใดที่สนใจเข้ามาเรียนรู้ปลดล็อกสามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะ ลงชื่อไว้เดี๋ยวทีมครูเปลี่ยนชีวิตจะติดต่อกลับไปค่ะ